เรื่อง IO ครับพี่ถึก ครับ
ซึ่ง
ซึ่งถามพี่ถึกก่อนว่าตอนที่เขาอภิปรายเนี่ยพี่ถึก ได้ดูไหมหรือว่า ดูแล้วเห็นอะไร
ไม่ได้ดูละเอียดแต่หมายถึงว่า ไอ้ตอนที่ เห็นนั่นก็คือ ตอนที่ประธานมาให้อภิปราย ใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้ว ถ้าประธานอภิปรายก็อาจจะไม่เท่าไหร่
ครับ
พอประธานไม่ให้อภิปรายความสนใจของคนมาเลยพุ่งปรี๊ดเลยใช่ไหมแล้วก็
แล้ว ผมพูดจริงแกดูลนด้วย
แล้วมันก็เป็น มันเป็นไฮไลท์อยู่แล้ว ถึงแม้ว่า มันจะสมัยอนาคตใหม่ใช่ไหมแล้วก็สมัยก้าวไกลเนี่ยเขาต้องอภิปรายพวกนี้อยู่แล้ว
ครับวิโรจน์ก็เคยสร้างชื่อจากการอภิปราย
อะไรที่มันแบบ
IO ใช่ไหมครับ
แล้วก็ความท้าทายแบบ โรมอภิปรายตั๋วช้างอะไรเงี้ย
ครับ
คนก็อยากรู้ว่าครั้งเนี้ย
เป็นอะไร
มันจะมีอะไร ครั้งนี้มันเบานะ มันเบาลงนะถ้าเทียบกับครั้งก่อนนะแต่ว่า
อ่า ครับ
มันถูกขับเน้นด้วยการที่ประธานไม่ให้อภิปราย
ครับ
<laughs> แล้วก็ IO คนแน่นอนว่าเขาก็ไม่ได้พูดในสภาคนก็ไปค้นดูทีหลังอ๋อโอ้พลเอกคนนี้เหรออะไร
ครับ
ที่เคยจับพวก รุ่นนักศึกษารุ่นโรมลูกเกดเดิน ที่มันจะไปเมืองกาญน่ะตอนนั้นก็เป็นผบ.พลเก้าอะไรเงี้ยเอาอ๋อเกษียณมา2 ปีแล้วไปอยู่อีกหน่วยงานหนึ่งใช่ไหม
ครับ
คนก็ตามรู้อ๋ออย่างนี้นี่เอง IO
อืม
ใช่ไหมแล้วผมคิดว่าสิ่งที่มันเห็นชัดก็คือรัฐบาลนะไม่ว่าจะมีแผ่นดินไหวหรือไม่มีก็ตาม เงียบกริบ
ครับ
ไม่กล้าพูดเรื่องนี้เลย แล้วก็ไม่ติดตามไม่อะไรเลยว่าตกลงจะจัดการยังไง
อืม
ใช่ไหม
ครับมีคน วิเคราะห์ว่าแบบว่าตอนแรกที่พวก พรรคประชาชนใช่ไหมครับตั้งชื่อว่า ไอ้ดีลแรกประเทศเนี่ยที่เป็น ทำเป็นโลโก้มาเป็นชุดลายพรางเนี่ยตอนแรกงงไม่เข้าใจ แต่ว่าพอเห็นอภิปราย แล้ว ประธานตอนนั้นเนี่ยบอกว่า เดี๋ยวรับผิดชอบไม่ไหวรับผิดชอบไม่ไหวก็ว่าโอ้เข้าใจเลยว่าโอ้อันนี้แหละคือดีลแรกประเทศมาคือ อภิปรายได้หมดคุณห้ามอภิปรายเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
อภิปรายกองทัพ IO
อภิปรายกองทัพนะครับ พี่สุรักษ์ครับจริงๆวันนี้รอคุยกับพี่สุรักษ์เพราะน่าจะชวนคุยเรื่อง IO ได้ดีเลยนะครับ <laughs> ที่จริงแล้วไอ้ IO เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับมันแล้วจริงๆมันทำได้ไหมว่ากันตามหลักแล้วเนี่ย
IO นี่เป็นสมัยนะ
ครับ
ถ้าเป็นของดั้งเดิมเนี่ย เขาเรียกว่าสงครามจิตวิทยาปฏิบัติการจิตวิทยา
การจิตวิทยา
ปฏิบัติการจิตวิทยาเป็น หลักสูตรหนึ่งหลักอันหนึ่งที่ เพนตากอนคือกระทรวงกลาโหมสหรัฐเนี่ยคิดค้นขึ้นมาช่วงสงครามเย็น เพื่อใช้ในการปฏิบัติการจิตวิทยาคือซื้อใจประชาชนด้วยการ ให้ข้อมูล บ่อนทำลายขวัญกำลังใจฝ่ายตรงกันข้ามทีนี้ในช่วงสงครามโดยเฉพาะสงครามเวียดนามเนี่ยมัน มันเป็นสงครามจรยุทธ์ เพราะนั้นมันจะมีหน่วยจรยุทธ์เนี่ยคือพรรคคอมมิวนิสต์อะไรก็ตามแต่นะที่ใช้แบบนี้เนี่ย เขาจะฝังตัวอยู่กับชาวบ้าน
ครับ
ยุทธการแบบนี้ก็คือพยายามที่จะแยกปลาออกจากน้ำเนี่ยเขาเรียกแบบนั้นมันศัพท์ทหารไทยนะ ก็คือปฏิบัติการจิตวิทยาจะกล่อมเกลาพวกนั้นโฆษณาชวนเชื่อถ้าภาษาคอมมิวนิสต์ก็คือ propaganda มันก็สู้กัน ว่าอยู่กับฝ่ายนี้ดีกว่าอยู่กับฝ่ายนั้นไม่ได้กันนะทำไมผมเป็นเด็กแต่พี่รุ่นพี่ถึงเป็นเด็กเราจะจำได้มันจะมีโปสเตอร์อันหนึ่ง โปสเตอร์คอมมิวนิสต์หรือเสรีภาพใช่ไหม ถ้ารูปฝั่งคอมมิวนิสต์ก็จะเป็นแบบว่า ไถนาเอาคนไปไถนาชีวิตอยู่อย่างละว่าคนตัวผอมๆแล้วอีกคนหนึ่งลากแอกแล้วอีกคนหนึ่งก็ไถเนี่ยระบบคอมมูนในประเทศคอมมิวนิสต์เราไม่เคยเห็นหรอก อีกอย่างหนึ่ง เสรีประชาธิปไตยมันก็จะแบ่งซีกอย่างเงี้ย รูปมันก็จะเป็นแบบคนมีการศึกษามีรถไฟมีรถอะไรเงี้ยเครื่องใช้ไม้สอยชีวิตสุขสมบูรณ์ได้รับ
ครับ
สิ่งที่ดี อันนี้เป็นปฏิบัติการชนแต่ก่อนมีโปสเตอร์นี้เยอะเลยแถวบ้านผมคือบ้านผมเป็นบ้านข้าราชการ <laughs> คุณลุงผมเนี่ยก็เป็นไปรษณีย์ใช่ไหมทุกวันแกก็จะรับ
ครับ
หน่วยที่ผลิตเนี่ยคือ จะ USIS เมื่อก่อนเขาเรียก US Information Service จะผลิตไอ้เนี้ยโปสเตอร์พวกเนี้ยเรามาแจกจ่ายตามหมู่บ้านโดยว่าบ้านผมมาเป็นหมู่บ้านในเขตสีชมพูสีชมพูหมายความว่ายังไม่ถูกปลดปล่อยนะแต่ว่าอยู่มิน
ครับ ครับ
ผมก็จะถูกปฏิบัติการ
พื้นที่เสี่ยงพื้นที่เสี่ยง
พื้นที่เคลื่อนไหว
ใช่พื้นที่เคลื่อนไหวเพราะว่ามาเคลื่อนไหวกันทั้งสองฝ่ายใช่ไหม บางทีสหายมาก็ถึงเพราะฉะนั้นประชาชนในกลุ่มนี้จะได้รับปฏิบัติการจิตวิทยาอย่างสม่ำเสมออันนี้เป็นเทคโนโลยีเป็นโน้ตฮาวเดิมที่สหรัฐเป็นคนคิดขึ้น
ครับก่อนไปต่อผมถามพี่ถึกบ้างแล้วพี่ถึกต้องไปทำอย่างนี้กับเขาเหมือนกันไหม พี่ถึกก็เข้าป่าอยู่ในป่า <laughs> ก็ต้องทำ IO เหมือนกันไหมต้องไปอยู่กับชาวบ้านต้องไปทำ
ทำ ผมก็ทำเหมือนกัน
แล้วจะสู้ยังไงสู้ยังไง
เพียงแต่ว่า หมายถึงว่าส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องการแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากับชาวบ้านใช่ป่ะคืออย่างถ้ามันเป็นอย่างทางใต้มันก็จะมีเรื่องประเภทแบบ ชาวบ้านถูกทหารรังแกถีบลงเขาพอลงถังแดงใช่ไหมฮะผู้อยู่ทางเหนือนี่ก็ ตอนแรกๆก็ทำไม่ได้หรอกแต่จะมีบางเขตที่ทำได้ไปทำเรื่อง กำจัดอิทธิพลไปทำเรื่อง อย่างตรงที่ผมอยู่เนี่ยก็ทำเรื่องการต้มเหล้าถูกจับต้มเหล้าอะไรเงี้ยใช่ป่ะ
อืม
พวกเนี้ยแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้แยกปลาจากน้ำอะไรแบบนั้นนะหมายถึงว่าที่ฝ่ายทหารจะแยกคือส่วนใหญ่มันเป็นญาติครับ อย่างที่ผมอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยคือที่รอบๆเนี่ยคือสหายเนี่ยมันก็คือเขาก็คือญาติกัน คือหมู่บ้านของเขาอะ
ครับ
ก็ญาติพี่น้องเขาหมดอะเพราะฉะนั้นเขาก็ เพียงแต่ย้ายที่นอนไปตามบ้านต่างๆเรื่อยๆแบบบางทีก็ถ้าเป็นอย่างอีสานอย่างใต้มันก็จะไปอยู่ ในค่ายด้านหลังหมู่บ้านอะไรพวกนี้มันก็จะเป็นแบบนั้น
อืม ครับ ครับคือจริงๆอันนี้เป็นโน้ตฮาวในยุคสงครามใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ก็สหรัฐเป็นคนคิดค้นขึ้นมา ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ย ก็ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็เปลี่ยนมานะฮะ
ออนไลน์
มาออนไลน์เพราะเทคโนโลยีมันแต่ว่าก่อนจะถึงออนไลน์เนี่ยเขามีอีกอย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่า Hybrid Warfare ที่
อืม
คุณอภิรัตน์เอามาพูดเนี่ย
อืม
Hybrid Warfare เนี่ยเป็นองค์ประกอบของสงครามจิตวิทยาและ Information Technology เข้าด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะใช้ การสร้าง perception และ mentality เพราะฉะนั้นการใช้ข่าวสารข้อมูลเนี่ยเป็นอะไรที่ใช้มาก ใน hybrid warfare เพื่อสร้างเปลี่ยนแปลงความคิดของคนใช่ไหมเพราะนี้ในยุคประมาณสัก10 ปีที่ผ่านมาเทคโนโลยีการสื่อสารเนี่ยมันไปเร็ว มันก็การนำคนธรรมดาสามารถเข้าถึงได้ในราคาที่ถูกหรือก็ฟรีปัจจุบันเรา มี account โซเชียลมีเดียกันเยอะแยะใช่ไหม
ครับ
สหรัฐก็คิดเรื่องนี้อีกแหละเพราะว่าเขาเป็นต้นคิด เขาก็ใช้แต่ไม่เฉพาะสหรัฐและอิสราเอลหรือใครก็ตามที่เขาทำสงครามจิตวิทยากันมาก่อนเนี่ยเขาก็ใส่สิ่งนี้ลง
อืม
ในโซเชียลมีเดียนะครับมันก็เลยกลายเป็นการทำทีนี้ เทคโนโลยียิ่งก้าวหน้าปัจจุบันนี้ IO เข้าไปในถึงระดับที่ว่าปัจเจกบุคคลตามได้มีการวิจัย เทคโนโลยีหลายตัวแอปหลายตัวเนี่ยมันเจาะ เข้าถึง
คือ
แพลตฟอร์มของการใช้ชีวิตของคุณได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยปฏิบัติการจิตวิทยาปฏิบัติการ information operation ในยุคหลังเนี่ยจึงมีประสิทธิภาพและค่อนข้างจะน่ากลัวมันผสานเทคโนโลยีเมื่อก่อนมันมีแค่โปสเตอร์อย่างรุ่นผมรุ่นพี่ถือโปสเตอร์วิทยุโทรทัศน์อย่างมากก็เอาดนตรีไปขับกล่อมตามโรงเรียนนะผมอยู่โรงเรียนนี่ก็ทุกๆเดือนจะต้องมีทหารหญิงมาร้องเพลงให้ฟัง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่งเพลงอะไรอย่างเพลงลูกทุ่งส่วนใหญ่มันจะถูกกล่อมเกลาด้วยไอ้ลักษณะอย่างนี้ค่อนข้างจะมากให้เราเบี่ยงเบนความคิดไปคือผมเนี่ยถ้าไม่ได้เข้าธรรมศาสตร์ผมน่าจะเป็นฝ่ายขวานะ
<laughs> เพราะถูกกล่อมเกลามาแต่
ใช่ผมคือบ้านผมเป็น พ่อผมเป็นครูใช่ไหมเขาไม่มีทางที่จะปฏิเสธนะมันเป็นกลไกรัฐที่ถูกแทรกเข้าไป
อืม
ที่โรงเรียนทุกๆวันครูก็จะต้องเพิ่มก่อนที่จะสอนวิชาคณิตศาสตร์ต้องเริ่มต้นก่อนว่านักเรียนถ้ามีใครมาพูดอะไรอย่างนี้อย่างนี้อย่าเชื่อนะอะไรเงี้ยเรื่องจริงเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยคือนี่คือสิ่งที่แบบพยายามให้ข่าวสารเพื่อเปลี่ยนความคิดเลยนะไม่ใช่แค่ให้ปัจจุบันนี้มันก็มาไกลมากก็คือว่ามันก็เป็น ข้อมูลปลอมข่าวปลอม disinformation fake news ตามยุคสมัยของมันเลย
นะครับ นี้ ไปต่ออีกนิดนึงครับแล้วไอ้เครื่องมือพวกนี้มันใช้กันเฉพาะในสงครามหรือจริงๆมันก็ใช้กันเป็นปกติมันมีรูไหมครับมันมีว่า
มันไม่มีกฎ มันไม่มีกฎเกณฑ์อะไรเพราะว่า ถ้ายกภาษิตฝรั่งนะ The first casualty of war is truth ก็คือ ความจริงจะถูกทำลายก่อนที่สงครามจะเกิดขึ้นเองซะอีกเพราะว่าปฏิบัติการจิตวิทยาคือการให้ข้อมูลบิดเบือนทำกันทั้งสองฝ่ายนะใน to be fair ว่าเพื่อเป็นการทำลายขวัญและกำลังใจหลอกล่อศัตรูและนี่ในสงครามนะแต่ที่นี่มาอยู่ในบริบทของไทยเนี่ยก็คือว่า
ครับ
ประเทศไทยกองทัพไทย ไม่เคยมีศึกสงคราม ที่จริงจัง
ครับ
นอกจากสงครามกับพี่ถึกแล้ว ก็มีสงครามกับประชาชนการทำสงครามประชาชนในนี้ยังคงทำอยู่ต่อเนื่องเพียงแต่ว่าเป้าหมายก็คือความมั่นคงภายใน และสถาบันกษัตริย์เป็นหลัก
ครับ
เพราะว่าไม่มีภัยคุกคามจากต่างประเทศ
อืม
ภายนอกแบบอย่างที่เราพูดกันว่าเรื่องแผ่นดินไหวน้ำท่วมอะไรเงี้ย ทหารบอกว่านั่นเป็นภารกิจรองไม่ใช่ภารกิจหลักนะ
อืม
มันภารกิจหลักยังคงรักษาความมั่นคงปัจจุบัน กองทัพไทยไม่ได้ทำหน้าที่ในการป้องกันประเทศเท่าไหร่แต่ทำหน้าที่ในการรักษาความมั่นคงภายในมากกว่าเพราะฉะนั้นเราจะเห็น กลไกต่างๆเหล่านี้ถูกใช้กับประชาชนของเราเองเพราะว่าเชื่อว่าประชาชนของเราส่วนหนึ่งโดน อีกฝ่ายหรือพวกเขามีความคิดที่ จะ เป็นภัยต่อความมั่นคงภายใน
ครับ
ไม่ได้นะเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงความคิดการเลิกเชื่ออะไรบางอย่างมันก็ระดับนี่ไประดับความเชื่อแล้วนะถ้าเรามองแบบนี้คือพยายามจะเปลี่ยนแปลงความคิดของคนด้วยการใส่ข้อมูลไปทุกวี่ทุกวัน เหมือนเลนินเคยพูดโกหก3 ครั้งเดี๋ยวก็เป็นจริงเอง
อืม
ใช่ไหมเหมือนกันเนี่ยอันนี้เป็นหลักการเดียวกันก็คือลุงพูดอย่างเงี้ยทุกวี่ทุกวันมองให้เห็นเนี่ยคนคนนี้มีบุญคุณต่อประเทศชาติโน่นนี่นั่นตลอดเวลาทหารกองทัพ
อืม
เป็นผู้ปกป้องประเทศชาติทั้งที่แต่จริงทำสงครามกับประชาชนอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยอันนี้ในบริบทไทยมันก็เลยถูกใช้ในความเห็นของผมนี่เป็นการ abuse นะครับ มันปฏิบัติราวกับ ประชาชนเป็นศัตรู
อืม
มันก็ผิดละมันก็ผิดหลักถ้าคุณใช้เรื่องนี้กับคนที่คิดว่าเป็นศัตรูของชาติ
ครับ
หรือถ้าอยู่ระหว่างถ้าไทยจะรบกับกัมพูชาไทยจะรบกับพม่าไม่แม้แล้วมีปฏิบัติการจิตวิทยาแบบนี้ผมก็ว่าโอเคนั้นก็เขาก็ทำกันแบบนั้นนะครับ
ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้รบกับใครเลยตอนนี้เรากำลังจะรบกับประชาชนด้วยกันเองเพื่อปกป้อง
อืม
value ค่านิยมต่างๆอุดมการณ์
ครับ
ที่คุณคิดว่ามันถูก ในอีกฝ่ายหนึ่งคิดต่างคุณก็เห็นว่าเป็นศัตรูกันแหละเพราะมันก็จะถูกคนบางคนก็จะถูกหมายหัว เป็นเบอร์หนึ่งที่เผยแพร่ความคิดแบบนี้ที่กองทัพจะต้องต่อต้าน
อืม